พี่อยู่แถวๆห้องกลางอะไร
เราต้องเล่นแบบมีแผน
ผมชอบ
ก่อนนะเผื่อกันมันชาร์จเร็วอ่ะ
รู้ไหมว่ามั่วมันขนาดไหนอะ
ให้โดน มั่วต้องยิงให้โดนด้วยเว้ยไม่ใช่มั่วโดน
วิ่งมั่วมันเชื่อผม
มาแล้วตัวหนึ่ง
อ่ะมามายิงถัง
มาแล้วตัวหนึ่ง วะ กลับแล้วว่ะ
กลางทนาย
โอ้โหสัตว์เอากูเลย
กลางก็บอกเลยนะ
กลางจะเข้า
บีอย่าให้แตกนะ เออ
โหวิ่งไม่
บีไม่แตกจริง
กลางกลาง
เร็ววิ่งมาเร็วๆ เอ๊ะสไนที่ไหนยิง
ไม่อยู่
อ๋ออยู่ข้างหลังโอเค ส่วนใหญ่จะเล่นยาว
ซ้ายมือท็อป
เยอะนะยิงอีกยิงอีก
อีกตัวหนึ่ง หลังหลังหลัง
โอ้ยเจ็บแล้ว
เจ๊เจ๊ตรงหน้าเจ๊
โอ้ย
แย่แย่
โอ้โห
อืมแม่นจัดไอเอ็มพลเลอร์เนี่ย
จากว่ะดันไม่ได้เลยอะ ดันไปแล้วแม่งโยกแบบโอ้โห โยกซ้ำมันเชีย ยาวไม่เห็น สวย ยาวจะมาตัวนึง
ตามระวังสไนนะ
มาแล้ว
ยาวเห็นสองเห็นสไนด์ด้วย
พี่หนึ่งระวังนะ
สไนด์อยู่ยาวว่ะ ไอ้ท็อปอะระวังมันยังอยู่แถวเกิดกันอยู่
กลางเยอะนะ
มันไม่กล้าเข้าหรอกถ้ามันยังตัดเราไม่ได้อะ
จบตอนนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นต่อ
นำได้ยินเสียงวิ่งอ่ะ
ได้ยินปะ
ได้ยินเสียงวิ่งเมื่อกี้
แต่ยาวเปล่าวะ
ไม่ไม่ไม่ยาวผมดูอยู่ไม่เจอ
โอเอมานี่โอเอมาบี
เห็นกี่ตัวบีอ่ะ
บีตัวเดียว
สองแล้วบอก
ไอ้ฟุกฟุกน่าจะลงเอแล้วเสียงวิ่งโคตรเยอะ
สองก็ได้ เข้าไปตัว
เอ้า เอาไงกูว่าฝั่งนู้นเปล่าวะฝั่งนู้นเปล่า
แม่มามีมามาลาผม
ไม่มีนะ
ไม่มีอ่ะ
แล้วใครยิงสไน
เสียง
ว่าอยู่ฝั่ง โอ้ สวยสไนเฮ้ยตัวนี้ต้องเอาแล้ว เอาไว้สไนสไนเฮ้ย
เจ็บปวดซากซากซาก
สไน เจ๊ เฮียแม่งกระโดดหัวแตกเลยเว้ย
อืมมันมันมัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้มันฝันนี้
เอลงเร็วเอลงเร็วเอลงเร็ว
ตัวเหลือง ระวังมีข้างหน้า
เอกลับเอกลับแล้วเอไม่มาแล้ว
โอ้โหกลางสไน ท็อป
ไอ้ออฟอย่าวิ่งมั่วเดี๋ยวโดนสไนป์
ไม่ เอมันไม่มาแล้วไงผมต้องกลับไปช่วยพี่หนึ่งบีนะ
เออกลับไปช่วยเจ๊หนึ่งปะไอ้ท็อปดูคนเดียวได้อยู่ ยังอยู่เกิดอยู่อะ
เสียงวิ่งตุบตับตุบตับอ่ะ
สวย ตัวนี้ปืนกลนะระวัง
นี่มันอีกตายผมยิงแล้ว
ตายใช่ไหม
นี่มันอีกตายแล้ว
ตัวนี้เล่นคิดคู่ธรรมดามั้ง อ้าว
ให้ให้มันเข้ามาดีฟ่า ไปนะผมตาย
ใจออฟดักว่ะ
ต้องกลัว
ตัวนั้นแหละท็อปจ้องไปท็อป เราเสียงมาแล้วครับ
โอ้โหอะไรวะ
เฮ้ยไม่ต้องเข้าไป
ยิง
เจ๊เจ๊ขวามืออย่าไป
ยิงโดนเปล่าวะเมื่อกี้
เข้าไปแล้วเสี่ยง
ไอ้ยัดโอ้ โดนได้ไงวะ
น่าจะต้องเข้า
บีเอซี
เข้าบอมแล้วนะ
ผมว่าเนี่ยบีบีมานั่นแหละ
เสียงหลุดวะท็อปตอนนั้นอะ
ฟังเสียงดิ
มันเลยรู้
ซากไหมออฟซากใช่ไหม
โง่
ตาก
ตอนแรกมันยิงมันยิงผมก่อนนะแต่ว่าผมรออยู่
ถ้าเข้าทีละตัว A อ่ะมาดูได้ ไม่ชาร์จแล้ว A ไม่ชาร์จ
โอ้ยโดนท็อป
พี่อ้ำไป
มาแล้วระเบีย
พี่อ้ำยกไป
ตายหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่ง
สวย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 แล้ว
ตัวโหดตายแล้ว เหลือโหดฟ้า มาทางนู้นหนึ่งตัวประตู
เฮ้ยเฮ้ย สวย
โดดละอ๋อ
ห้องกลางใครปาระเบิดอ่ะ เบิร์ห้องกลาง
โอ้โหดิมันอีกเจ็บโคตรเจ็บอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โห
ไม่ต้องเข้านะพี่อ้ำ
แม่งมันมันกระตุกอ่ะ
ผมไม่เหลือหน้ากากแล้วนะ
พี่อาม
โหน้ำนัดเดียวตาย
ตรงไหนท็อป
นั่นไอ้ นั่นอ่ะขวาขวาน้ำ
เอาไป
แถวนั้นน่ะรถถังอ่ะผมยิงเมื่อกี้
เจ็บหนักแล้วเห็นละ
นัดเดียวตายนัดเดียวตาย มันกระตุกอ่ะผมยิงไม่ได้ ขวาโคตรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยห้องเอ
อ้อมหลัง
ห้องเอ
ระวังระเบิด
พี่อ้อมหลัง
โหนัดเดียวตายน้ำ
ไปหน้าหนึ่งคนอ้อมหลังหนึ่งคนเลยเชื่อผม
อะไรอะไรน้ำ <laughs>
เนี่ยมาโคพี่อ้อมอะ
อะไรวะยิงไม่ตายเมื่อกี้
เฮ้ยเขา เล่นอาร์คมากี่ปีแล้วไอ้ท็อป
<laughs>
มันก็ต้องพัฒนากันบ้างใช่
เออมันก็ต้องมีประสบการณ์กันบ้างเลย
อะ
ใครจะเล่นดีดเหมือนมึงวะ
เขาไม่ได้เรียกดีด เขาเรียกสมรรถภาพของปืน
มีโดนระเบิดเหรอเมื่อกี้
ตัวหนึ่งพี่หนึ่งเข้ามาช่วยหน่อย
มีสองตัวยาว
โอ้โหแม่งแต่ในยิงกูเจ็บเลย แต่ในขวามือ
เฮ้ยเหลืออีกสองตัวเลยเหรอ ผมไม่ดันนะเว้ยพี่อ้ำโอ้โหซ้ายไกล เอ้ยแม่งแม่นไว้เนี่ย
มาพุก
ไม่เห็น
เห็นนะ
มันดักอ่ะ
น้ำอยู่กลางน้ำอยู่กลางใช่ไหม
ด้านซ้ายอ่ะ
เห็นปะ
เห็น นี่มีระเบิดปะล่ะปาระเบิดเข้าไปเออเดี๋ยว
มีมีมี
เอ้า มันมันอยู่
ไม่ทันละไม่ทันละมันรู้ละ
มันอยู่หลังประตูผม
ไปละไปละ
หลังประตูหนึ่งตัวโอเอหลังประตูไปบี
สวย
ไปบีไปบีอัพท็อปท็อป
นึกว่าเหลือตัวเดียว
ตั้มรอมันวางก่อนก็ได้ แปดเอง ไปดูมุม
มันแอบหลังประตูอ่ะ
เล่นวางบอม
ได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้น้ำ
มันมัน แอบหลังประตู
ยังไม่เข้า นั่น
อ่ะมันออกมายิงพี่ท็อป
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปคู่หมดเปล่าอุ้ย
นี่เขามีสเต็ป
เจอไอ้เนี่ยฟาดหัวแตกประจำเลยซีโร่
เฮ้ยห้าแล้ว
กูคนเดียวสามสี่ตัว
ห้าแล้ว สุดยอด
ระวังเล่นเร็วนะ
ออฟเอาอยู่ออฟเอาอยู่
เล่นเร็วแล้วว่ะ
โอ้ยยิงไม่โดน
ย่ำอยู่นะ
แต่เจ็บ
มึงล็อกกลางให้กูนะ มันเยอะว่ะ
บีเจ็บ
เอ้ยกูว่าต้องเล่นเร็ว
Bomb has been planted.
โอ้โหดีบนนี่ สายน้ำสายสายหลงตัว สาย
โอ้ยกูตายเลยแม่งสองคนเลยอ่ะ
โอ้ดิมนิก
อยู่ในห้อง บี คนนึงก็ได้อีกคนนึงอยู่ตรงที่วางบอมอ่ะถ้าคนหน้าตายก็บอกคนหลัง
เอาเอามาช่วยพี่หนึ่งเออพี่ พี่ท็อปไปนะพี่ช่วยพี่หนึ่งเองไป
ผมช่วยพี่ท็อปใช่ไหม แล้วพี่
เล่น
แล้วพี่
ท็อปเขาอยู่ไหนอะ
เอเล่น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 เอ ห้องกลางออกมาดู
หนึ่งวิ่งแล้วตัวหนึ่ง
ผมดูกลาง
ห้องกลางออกมาดูด้วย
โอ้โหรถสองรถตัวหนึ่ง
เข้าเอแล้วเข้าเอแล้ว
รถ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 ไอ้ออฟถือปืน
ยิงได้เยอะใจเย็นออฟยิงได้เยอะยิงได้เยอะ
นั่น ป่าเลยป่าเลย โอ้โห ออฟไอ้วะยิงไม่
อ๋อ
ตาย
Bomb has been planted.
ซากซากพี่อ้ำซากเยอะ
ไอ้น้ำน้ำหน้าตัวหนึ่งหน้าน้ำตัวหนึ่ง
เจอตัวนี้อะไรอ่ะ
เช็คขวาด้วยนะขวาเนี่ย
โอ้พี่หนึ่ง
เจอนี่ทีไรนี่ซุดตลอด
โอ้เฟลเลยว่ะเมื่อกี้
โอ้ โห ถ้าออฟยิงตายอ่ะสองตัวเมื่อกี้
เยอะ
มันมาพร้อมกันไงผม
มันไม่มีกระสุนมันไม่มีของไง
เลือกไม่ถูก
ระวังระวังเร็วทุกทางเลยตอนเนี้ยน่าจะแห่หมดแล้ว เอจะเข้าว่ะ เอเข้าแล้วเอเข้าแล้ว ถอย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 เอเข้าเอเข้า
โอ้ยแม่ง เปิดสะบัดติดหัว
ออฟระวัง ที่รถที่รถรถถังรถถัง
รถถัง
ไอ้ดีมอนรถถังรถถัง
รถถังรถถังครับ
โอ้ย โทษว่ะ
Blue team win.
เนี่ยน่าจะยิงง่ายกว่านี้มองไม่เห็น